สวัสดีครับ บ่าวขุนลานจิปาถะนะครับ วันนี้เรามาชวนกันทำแงบใส่กบนะครับ พอดีเมื่อวานไปในสวนมานะครับ เห็นกบกระโดดลงในร่องน้ำหลายตัวทีเดียว ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นรูปทรงกลม มีปากเข้าทั้งสองด้านนะครับ มีลิ้นเข้าได้ออกไม่ได้ตรงนี้นะครับ เข้าได้ออกไม่ได้ ทั้งสองด้านนะครับ วันนี้เราจะมาทำกัน วัสดุที่เราใช้ก็จะมีนะครับ วงขอบตรงนี้นะครับ วงขอบที่เราจะมาพันกับตาข่าย เราเตรียมตัดมาเรียบร้อยนะครับ กว้างประมาณเท่ากับท่อ 4 นิ้ว ท่อ 4 นิ้วนะครับ ท่อ 4 นิ้วแล้วก็หั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะครับ ก็วัดในเส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณ 11 เซนนะครับ แล้วก็หั่นไฟเบอร์หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ประมาณ 5 มิลนะครับ ตรงนี้นะ 5 มิลนะครับ เราจะใช้ 1 อัน <coughs> หนึ่งหลัง 1 อันนะครับ ใช้สองด้านครับ ด้านนี้ก็ด้านนี้นะครับ ใช้สองอันนะครับ อุปกรณ์ที่สอง เป็นตาข่าย ตาข่ายสีดำนะครับ <coughs> ความยาวก็ประมาณเมตรครับ 1 เมตร ตาข่ายสีดำ พอดีผมมีเศษเหลือเก่านะครับ รูของมันก็ประมาณ 6 มิลนะครับ ช่องมัน 6 มิลนะครับ อันที่สี่ก็เป็น ด้ายเชือกนะครับสำหรับมัดนะครับ กรรไกรนะครับสำหรับตัด เชือกตัดตะข่าย นี่ฮะลวด เราไปตัดเอานิดเดียว ตัดออกมาทำเข็ม เพื่อร้อยด้ายนะครับ ได้เพื่อจะมามัด แงบหรือใส่ดักกบตรงนี้นะครับ มัดแบบนี้นะครับ นะครับเอา ลวดขาวขนาดเล็กนะ มัดได้นะครับไว้สำหรับมัด แค่นี้นะครับ <coughs> เรามาทำกันเลยนะครับ ครับก่อนอื่นเราก็จะวัดเอา ขนาดท่อนี้ก่อนนะครับท่อมันจะเท่ากับวงที่เราหั่นมา วัด กับตะข่ายนะครับว่ามันใช้ตะข่ายยาวเท่าไหร่นะครับ เราก็วัด ให้มันเหลื่อมกันประมาณสัก2ช่องนะครับ เหลื่อมกันสัก2ช่องแล้วก็ตัดนะครับ2ช่องแล้วก็ตัด นะครับ ช่องพอดีนะครับ พอดีมันยาวครับได้2หลังพอดี ยาว80ครับ เราก็ตัดแบ่ง40สองหลังพอดีนะครับ จะม้วนได้พอดี หลังครับเราก็จะใช้ ขอบที่เราตัดมานะครับท่อมาทำขอบมัน ใส่ขอบทั้งสองด้านนะครับ การเย็บขอบเราก็จะใช้ ลวด ร้อยสายนะครับ ลวดนะครับ เราตัดมาแล้ว จะทำเป็นเข็มเย็บนะครับ จับปลายมาค่อยปิด ครับใช้ได้ ยาวประมาณ พอดีนะครับที่เราจะเย็บได้ สะดวกนะครับ ไม่ต้องยาวเกินไป ถ้ามันไม่พอก็ ต่อนะครับ ยาวเกินไปมันม้วนยาก นะครับม้วนหรือวน ยากนะครับ มัดเริ่มตั้งแต่จุดต่อนั่นเลยนะครับ เย็บนะครับ เย็บขอบเว้นสักสอง เว้นช่องครับ จะได้เสร็จได้ไวนะ ไม่ต้องไปเอาถี่กันไปนะครับ แค่นี้แข็งแรงแล้ว ถ้ายาวเกินไปมันจะคล้องแบบนี้นะครับ เราเย็บ เราร้อยได้มานะครับ แบบนี้ เราไม่ได้สอด เข้ามาทางนี้เลยนะครับ ให้อ้อมไป อ้อมมาสอดข้างหลังนะครับก็จะเป็น เงื่อนมัด ให้มัดเลยนะครับ นะครับเงื่อนมัดเลย เราเลื่อนไปอีกสอง ช่อง สองสามช่องก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วดึงคืนมาแป๊บหนึ่ง คืนมานิดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ สอดเข้า ตรงนี้นะครับ ถ้าสอดทางนี้มันจะไม่ แข็งแรงนะครับ ไม่แน่นสอดด้านหลัง ให้ก็เป็นเงื่อนมัดเลยนะครับ เงื่อนมัดนะครับ ไปเลยนะครับสองบ้างสามบ้างสลับกันไปนะ อย่าให้มันเร็วนะครับ แต่มันแข็งแรงอยู่แล้วนะครับ ครบรอบนะครับ สุดท้าย ใส่สองรอบก็ได้นะครับสอดสองรอบก็ได้มันจะได้แน่นนะครับ
อันนี้ไปตัวเองของมันก็แล้ว มันยิงได้ว่าใส่เกียร์ใส่ เกียร์เป็นหัวเลยเพื่อน ไปกัน
ออกเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวตรงนี้นะครับ เราก็เย็บต่อตะเข็บตรงนี้นะครับ เย็บสอดลายเหมือนเดิมนะครับ ทับซ้อนกันสอง นะครับซ้อนกันสองร่องนะครับ สองร่อง ครับเหมือนเดิมสอดข้างหลัง ต่อเชือกแล้วนะครับ นะครับเสร็จแล้วเอา ขอบวงหนึ่งใส่เลยนะครับ เย็บรอบ เหมือนเดิมนะครับ ครบรอบแล้วนะครับ ครบรอบแล้วนะครับ ทั้งสองด้าน ต่อไปเป็นการเอาลิ้นใส่นะครับ ลิ้นก็ วัดเอาจากรูตรงนี้นะครับ ตัดมา ตัดให้ใส่ในรูได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ลองดู ก็ยังมี ครับ ก็คือ เข้ากับตัวนี้นะครับ ก็ยาวประมาณ นี้นะครับ มันเป็นรูปแบบนี้ ตัดแต่งให้มันได้ เป็นทรงนะครับให้มันดิ้นได้ ก็ยาวประมาณ15เซนนะครับตรงนี้ 15เซนนะครับ ความกว้างก็ ประมาณ 10.5 นะครับหรือประมาณสอดในท่อได้ นะครับเราตัดแต่ง ประมาณนี้นะครับ ลักษณะลิ้นมันถ้าเป็นรูปทรงแล้วนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ ลิ้นจะวางเอียงแบบนี้นะครับ อยู่ในท่อในไซนะครับที่เราถักแล้ว ครับนี่ประมาณ11เซน อันนี้ก็ยาว40เซน นะครับลิ้นมีสองด้านนะครับใส่ทั้งสองด้าน เราตัดแบบนี้นะครับ2อันนะครับ2ชิ้น เมื่อเรามาใส่ในไซแบบนี้นะครับ ขบมันเข้าด้านนี้นะครับ เข้าได้ออกมาได้นะครับ แล้วก็ใช้กรรไกรตัดแต่งตรงนี้นะครับ ตัดแต่งตรงนี้ เย็บ ครึ่งนี้ ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ เย็บข้าม มาถึงครึ่งนี้แค่นี้นะครับ ผมจะเริ่ม เอาครึ่งตรงนี้นะครับ ใส่ ได้ที่เหลือ เชือกที่เหลือตะกี้นะครับ เชือกที่เหลือตรงนี้ครับ เย็บเลยนะครับ เย็บเข้ากับลิ้น นะครับ
อืม
เสร็จพอดีนะครับ ครบพอดี ครบพอดีนะครับ มาเย็บลิ้นมารอบนี้มา เป็นครบตรงนี้ ครบพอดีนะครับ เชือกหมดพอดี ครับได้หนึ่งด้านนะครับ เก็บปลายเชือก หนึ่งด้านนะครับ อันนี้ตัดลิ้นเหมือนกันหนึ่งนะครับใส่ เราแบ่งครึ่งนะครับ แบ่งครึ่งตรงลิ้น เย็บแบ่งครึ่งเลย เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย อันนี้ก็ เราก็ได้ แงบกบนะครับ ขนาด 10 เซนคูณ 40 นะครับ 2 ลิ้น 1 อันนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ใส่ในสวนกันครับ ที่เหลือเนี่ยเป็น ที่แขวนนะครับ ตัดเป็นที่แขวน คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปใส่ ด้วยกันอีกรอบหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ